สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง YouTube ของเราวันนี้เรามีสิ่งที่น่าตื่นเต้นมากๆ มานำเสนอให้ทุกคนได้ชมกันนั่นก็คือการรีวิวรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดจากปี สองพันยี่สิบหก รถถัง ที หนึ่งร้อยสิบสาม ที่หลายประเทศทั่วโลกกำลังให้ความสนใจ และจับตามองอย่างใกล้ชิดเพราะนี่ไม่ใช่แค่รถถังธรรมดาแต่มันคือเครื่องจักรสงครามที่ผสมผสานพลังทำลายล้างเข้ากับเทคโนโลยีอัจฉริยะได้อย่างลงตัวที่สุดในยุคนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบอาวุธ ระบบป้องกันหรือระบบควบคุมทุกอย่างใน ที หนึ่งร้อยสิบสาม ถูกออกแบบมาเพื่อให้สามารถรบในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ เริ่มจากป้อมปืนหลักของมันเลยนะครับ ที หนึ่งร้อยสิบสาม ติดตั้งปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร แบบ smoothbore รุ่นใหม่ จี สาม เอ็กซ์ ที่สามารถยิงกระสุนหลายประเภทได้ ทั้งกระสุนเจาะเกราะกระสุนแรงดันสูง หรือกระสุนระเบิดควบคุมเวลาระเบิด ซึ่งเหมาะสำหรับใช้โจมตีทั้งเป้าหมายที่เป็นรถเกราะหรือทหารราบ ระบบควบคุมการยิงถูกออกแบบให้เป็นระบบอัตโนมัติทั้งหมด มีเซ็นเซอร์ตรวจจับเป้าหมายแบบเทอร์มัลและเลเซอร์พร้อม เอ ไอ คำนวณระยะความเร็วทิศทางลมและมุมยิงอย่างแม่นยำเรียกได้ว่าแทบไม่พลาดเป้าเลยแม้ในขณะที่รถเคลื่อนที่ ต่อมาคือระบบเกราะ ที หนึ่งร้อยสิบสาม ใช้เทคโนโลยีเกราะผสมแบบ เค อี อาร์ เอ็ม เอ เอ็กซ์ ไอ ไอ ซึ่งเป็นการผสมระหว่างโลหะผสมเซรามิกและชั้นดูดซับแรงระเบิดที่มีประสิทธิภาพสูง ป้องกันการโจมตีได้ทั้งจากกระสุนเจาะเกราะและจรวด อาร์ พี จี นอกจากนี้ยังติดตั้งระบบป้องกันแบบ Active เอ พี เอส รุ่น Vortex เอ ห้า ที่สามารถตรวจจับขีปนาวุธที่พุ่งเข้ามา แล้วทำลายกลางอากาศได้ในเวลาเพียงเสี้ยววินาที เสริมความปลอดภัยให้กับลูกเรือได้อย่างยอดเยี่ยม เรื่องของเครื่องยนต์ก็ไม่ธรรมดาเลยครับ ที หนึ่งร้อยสิบสาม มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบขนาด หนึ่งพันหกร้อย แรงม้าที่สามารถขับเคลื่อนตัวรถที่หนักกว่า ห้าสิบห้า ตันให้วิ่งได้เร็วถึง เจ็ดสิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและประมาณ ห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนพื้นที่ขรุขระระบบกันสะเทือนเป็นแบบไฮดรอนิวเมติกที่สามารถปรับระดับของตัวถังขึ้นหรือลงได้ตามสถานการณ์ ช่วยให้สามารถหลบการโจมตีหรือซุ่มโจมตีได้อย่างมีประสิทธิภาพ ภายในรถถังเองมีการออกแบบให้ล้ำสมัยมากๆ มี cockpit แบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ หน้าจอแสดงผลแบบสัมผัสพร้อมระบบเชื่อมต่อข้อมูลแบบเรียลไทม์กับศูนย์บัญชาการ และสามารถควบคุมระบบอาวุธจากภายในได้ทั้งหมดโดยไม่ต้องเปิดฝาป้อมปืนขึ้นมาเลยแม้แต่น้อย ยังไม่พอครับ ที หนึ่งร้อยสิบสาม ยังสามารถควบคุมจากระยะไกลได้ หรือจะสั่งงานให้เคลื่อนที่แบบไร้คนขับก็ทำได้ในภารกิจพิเศษ เช่นการเข้าสู่พื้นที่ที่มีความเสี่ยงสูง หรือปฏิบัติการลาดตระเวน อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ T หนึ่งร้อยสิบสาม ล้ำหน้าคือการติดตั้งโดรนสำรวจไว้บนตัวรถ สามารถปล่อยบินขึ้นไปสำรวจสภาพแวดล้อมโดยรอบในรัศมี ห้า กิโลเมตร ได้แบบ สามร้อยหกสิบ องศาช่วยให้ลูกเรือตัดสินใจได้แม่นยำมากขึ้นก่อนจะเข้าปะทะ เปรียบเหมือนมีตาที่ สาม ในสนามรบ ซึ่งเทคโนโลยีนี้กำลังกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของรถถังยุคหน้า สรุปเลยครับ T หนึ่งร้อยสิบสาม ไม่ใช่แค่รถถังแต่เป็นแพลตฟอร์มสงครามที่สมบูรณ์แบบ ทั้งในด้านอาวุธการป้องกันการเคลื่อนที่และเทคโนโลยีอัจฉริยะใครที่หลงใหลในสายอาวุธยุทโธปกรณ์หรือเทคโนโลยีทางทหารต้องไม่พลาดเด็ดขาดครับกับการพัฒนาแบบก้าวกระโดดของ T หนึ่งร้อยสิบสาม คันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ